หิวหรือเปล่า
นี่
ที่ที่
นี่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปนี่นี่นี่อ่ะนี่นี่นี่
บูก้าชอบกินดอกกะเพรา
อืม
เหลือไม่ต้องเลย
โอ้โห มีคนขี้อิจฉา มีมีคนขี้อิจฉา
เสือเสือเสือ
จ้ะ
หนี
ให้มันจิกนะ ให้นก
นกจิกจมูกนะ
เออ
นกจิกดากแหกนะเสือ
ชอบมากเลยเหรอ
อืม
ยังไม่รู้อ่ะ
จอมยุทธอย่าไปทำมันลูก
เปิดกรงไม่เป็นอ่ะ
อย่าไปเปิดเดี๋ยวนกบินออก
อืมกินดี
น่ารักจังเลยลูก
อร่อย
ฟังเพลงหรือเปล่านะยังหูฟัง
นี่ก็ชอบกินครับ
ไปจับหน่อย
จอมยุทธจอมยุทธอืม นี่นี่นี่
กินได้ทั้งวันเหรอบูก้า
อืม
นกมันกินไม่อิ่มหรอก
อืม
มันร้องเพลงได้ด้วยนะคุกกี้คุก
มันเป็นนกแก้วฟอร์พัดใช่ไหมพี่
ใช่จ้ะ
มันเป็น
แก้วคอคอพัด
มันคุกกี้คุกกี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับคุกกี้คุกกี้ของร้องเพลงให้มันฟังถ้ามันมีความสุขมันจะร้องคุกกี้คุกกี้แต่เนี่ย
บูก้าชอบไหมมาอยู่กับพี่จอมยุทธไหมอากาศดีกว่ากรุงเทพนะบูก้า มีกะเพราให้กินเลยนะกะเพราก็ใหม่สดนะ ไม่มีเหี่ยวแห้งนะ
อืม
มาอยู่ด้วยกันไหมล่ะ
เลี้ยงให้โตแล้วก็ทอดกิน
ให้มันฟังเพลงเนี่ย
ชอบกะเพรามาก
ไอ้นี่มันไม่ได้ลองนะไอ้นี่เอาเดี๋ยวโทรศัพท์ขอจำหางหน่อย
หางมันขาดลูกอย่าไปนะ
ขูดมัน
น่ารัก.